จัดวันไหน
วันนี้แหละ
จัดไฟแนนซ์วันนี้
ใช่
มาดูรถวันไหน
วันนี้
รับรถวันไหน
วันนี้
<laughs> สวัสดีครับ เจ้าของคนใหม่ของ Honda Civic FK นะครับ ซึ่งผมรีวิวเป็นเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับออปชันเกี่ยวกับระบบตอนนี้มีเจ้าของคนใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูครับ นี่น้องโน่หน้าตาดีมากอะนะ มันเหมาะไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเลย เป็นแบบคนที่หน้าตาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็บวกกับรถที่ดูสปอร์ต
น่าดูดี
ก็ตอนแรกมีโอกาสได้คุยกับน้องแล้วมีโอกาสได้คุยกับน้องไปทดลองขับนะครับ ก็คือชอบความแบบอะไรเอ่ย
ความแบบดูมีความหรูหราแต่ว่ายังมีคงความคลาสสิกของ
ดูหรา
Honda Civic อยู่
นี่แล้วเรา
ใช่
ดูรถอะไรมาบ้าง เพราะว่าเจนเราเนี่ยน่าจะต้องเปิดแบบอินเทอร์เน็ตดูรถเยอะแยะไปหมดเลย
ตอนแรกก็ ดู BM อะไรเงี้ยแหละพี่แต่ว่าความรู้สึกแบบ เห็น Civic ตัวเนี้ยมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นอมตะก็คือ
ถูกต้อง
อยู่ยงคงกระพัน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แนวนั้น
คือมันจะมีแบบถ้าเป็น Civic ก็จะเป็น3ดอเนาะ
ใช่ใช่
3ดอมันก็จะเป็นตำนานแล้ว แล้วก็จะมีอะไรอีกอะ
หลากหลายรูปแบบ
คือเยอะแยะไปหมดอะที่มันเป็นตำนานอย่างเช่นโตโยต้าก็จะเป็นพวก
ใช่
Fortuner อะไรเงี้ย 3.0 อะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะแล้วก็อันนี้ก็ได้เป็นเจ้าของเรียบร้อย
ครับผม
จัดวันไหน
หืมวันนี้แหละ
จัดไฟแนนซ์วันนี้
ใช่
มาดูรถวันไหน
วันนี้
รับรถวันไหน
วันนี้
<laughs> อนุมัติแบบคือมาจัดกันประมาณไม่ถึงชั่วโมงเนาะถึงไหม
ใช่ไม่ถึง
ไม่ถึงชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
รวดเร็ว
มีอะไรจะฝากเพื่อนๆ
ก็ถ้าอยากได้รถดีๆมีคุณภาพนะครับก็ติดต่อ มาริโอ้มอเตอร์ ได้เลยครับ
นี่เป็นคนหน้าตาดีแล้วยังปากหวานอีกนะ โอเคนะครับเพื่อนๆใครสนใจรถมือสองนะครับ อยากได้รถที่มีคุณภาพคัดเกรด มาที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ เลยนะครับลำลูกกาติดเส้นนิมิตใหม่นะครับ จังหวัดปทุมธานีชื่อร้านมาริโอ search ทุกช่องทางเจอทุกช่องทางแล้วก็มาเจอผมในการสัมภาษณ์รถครับ